สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแป้งกันอีกเช่นเคย กับหน่วยแรงและพลังงานค่ะ และในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่มีชื่อกิจกรรมว่า Rainbow Walking ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมไปกับเบนยิมที่มีชื่อบทเพลงว่า Go Away กันค่ะ เราไปเตรียมความพร้อมพร้อมๆกันเลย
Go away, scary monster, go away. Go away. Go away, scary monster, go away. Go away. Go away, scary monster, go away. Scary monster, go away. Scary monster, go away. Go away.
ตอนนี้เด็กๆก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปเรียนรู้อุปกรณ์พร้อมๆกันเลย อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วย สีน้ำ พู่กัน แก้วน้ำ น้ำเปล่า กระดาษทิชชู่ และก็ใบกิจกรรมค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลย กิจกรรม Rainbow Walking ให้เด็กๆใช้พู่กันตักสีน้ำใส่ลงไปในแก้ว โดยเด็กๆสามารถเลือกสีน้ำได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงไป พร้อมใช้พู่กันคนสีน้ำให้ละลายค่ะ
Go away, spooky vampire, go away, spooky vampire, go away.
ขั้นตอนต่อไป นำแก้วสีน้ำมาวางเรียงไว้ โดยให้ตรงกลางเป็นแก้วเปล่าค่ะ จากนั้นดึงกระดาษทิชชู่ให้มีความยาวประมาณสามแผ่น แล้วพับครึ่งตามคลิปวิดีโอ โดยเราจะทำทั้งหมดสองแผ่นด้วยกันนะคะ โดยให้แผ่นกระดาษทิชชู่ใส่ลงไปในแก้วเปล่า แล้วอีกฝั่งอยู่ในสีน้ำที่เด็กๆได้เตรียมไว้ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Go away.
Go away, scary monster, go away.
และเมื่อเวลา ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาที เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า
Go away, scary monster, go away.
น้ำจากแก้ว
Scary monster, go away.
ทั้งสองฝั่ง จะค่อยๆไหล
Scary monster, go away.
ลงไปรวมกันในแก้วเปล่า ที่เป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่าทิชชู่มีคุณสมบัติซึมซับน้ำได้ดี
Go away, spooky vampire, go away.
จึงทำให้น้ำที่อยู่ยังแก้วอีกฝั่ง
Go away, spooky vampire, go away.
สามารถเคลื่อนที่ไปยังอีกฝั่งได้นั่นเองค่ะ
Go away, spooky vampire, go away.
และนี่ก็คือผลการทดลอง
Spooky vampire, go away.
ของคุณครูแป้งนั่นเองค่ะ
Spooky vampire, go away.
แล้วผลการทดลองของเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรม Rainbow Walking เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Go away, scary witch, go away.
ให้เด็กๆใช้สีเทียน
Go away, scary witch, go away.
ระบายสีผลการ ทดลอง ลงบนใบกิจกรรม
Go away, scary witch, go away, scary witch, go away, scary witch, go away.
พร้อมทั้งตั้งชื่อผล งาน โดยผู้ปกครองเป็นผู้บันทึกคำพูดลงตรงช่องด้าน ล่างนี้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งให้เด็กๆประเมินผลงานของตนเอง ว่าชอบ เฉยๆ หรือไม่ชอบ โดยใช้สีเทียนระบายตรงช่องประเมินด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
Go away, scary monster, go away.
และในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม
Go away, scary monster, go away.
ขอรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพและอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ
Go away, scary monster, go away.
มาฝากให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะ
Scary monster, go away.
คะ สำหรับวันนี้กิจกรรม
Scary monster, go away.
ของคุณครูก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย